คำนวณผลบอลกับทีเด็ดโป้งเดียวประจำวันเสาร์ที่ 16 พฤศจิกาปี 67 เหมือนเดิม 4 คู่ จากศึกเนชั่นลีกคู่แรกตุรกีเปิดบ้านเจอเวลส์คิกออฟเที่ยงคืน หมายการเปิดมาให้ตุรกีเจ้าบ้านเหนือกว่าที่ 0.75 และปัจจุบันเจ้าบ้านตุรกีอยู่อันดับหนึ่งของกลุ่มแข่ง 4 ชนะ 3 เสมอ 1 ยังไม่แพ้ใครมีอยู่ 10 แต้ม ส่วนเวลอยู่อันดับที่ 2 แข่ง 4 ชนะ 2 เสมอ 2 ยังไม่แพ้เช่นเดียวกันเก็บได้ 8 แต้ม การเจอกันครั้งล่าสุดเวลเปิดบ้านเสมอตุรกีไป 0-0 ผลงานเกมล่าสุดตุรกีบุกไปชนะไอซ์แลนด์ได้ 4-2 ส่วนผลงานในบ้านเปิดบ้านชนะมอนเตเนโก 1-0 ส่วนเวลเกมล่าสุดเล่นในบ้านเอาชนะมอนเตเนโก 1-0 ส่วนเกมเยือนล่าสุดบุกเสมอไอซ์แลนด์ 2-2 ตัวหลักตุรกีวันนี้อาดากูแล เคนานยูดิส และเคเรมอัตตูโคกลู ส่วนเวลมีเบรนแดนจอห์นสัน แฮร์รี่วิลสัน และแดเนียลเจมส์โป้งเดียวมองว่าเจ้าบ้านตุรกียังคงฟอร์มร้อนแรงกว่าชนะมา 3 เกมติด ส่วนเวลมีสะดุดเสมอ 2 เกม และชนะ 2 เกม วันนี้ตุรกีได้เปรียบทางด้านสภาพร่างกายที่ไม่ต้องเดินทาง โป้งเดียวคำนวณว่าตุรกีจะเปิดบ้านชนะ 2-1 นะทุกคน คู่ต่อมาจอร์เจียเปิดบ้านเจอยูเครนคิกออฟเที่ยงคืน หมายการเปิดมาให้คู่นี้เสมอ ผลงานของเจ้าบ้านจอร์เจียอยู่อันดับ 2 ของกลุ่มแข่ง 4 ชนะ 2 แพ้ 2 ยิง 5 เสีย 3 เก็บได้ 6 แต้ม ส่วนยูเครนเป็นบ๊วยอันดับ 4 แข่ง 4 ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 2 ยิงได้ 5 เสีย 6 เก็บได้ 4 แต้ม ผลงานเกมล่าสุดที่คู่นี้เจอกันยูเครนเปิดบ้านชนะจอร์เจียไป 1-0 ส่วนฟอร์มนัดล่าสุดของจอร์เจียเปิดบ้านแพ้แอลเบเนียไป 1-0 ส่วนยูเครนเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอเช็ก 1-1 คาดการตัวหลักของจอร์เจียเจ้าบ้าน มีส่วนหน้าตัวความหวังอย่างจอร์จี้มิคาตาเซ่และปีกตัวจี๊ดอย่างควีชาคาวาสคิเลีย ส่วนยูเครนมีมิไฮโลมูดริก อาเตมดอฟวิกเป็นตัวความหวังในแนวรุกโป้งเดียวมองว่าสถานการณ์ของยูเครนไม่สู้ดีนัก ถ้าพวกเขาต้องการเข้ารอบวันนี้ต้องมีแต้มอย่างน้อยๆคือ1แต่โป้งเดียวมองว่ายูเครนไม่ได้มองแค่1แต้ม กับสถานการณ์ของจอร์เจียที่แพ้มา 2 เกมติดหนึ่งในนั้นเป็นการแพ้ยูเครนมาแล้ว เชื่อว่าวันนี้ยูเครนน่าจะบุกไปแบ่งแต้มไม่ 1 ก็ 3 ถ้าไม่จบสกอร์ 1-1 ก็น่าจะเป็นยูเครนที่บุกเฉือนได้ 1-0 นะทุกคน คู่ต่อมาเยอรมันเปิดบ้านเจอบอสเนียคิกออฟตี 2:45 หมายการเปิดมาให้เยอรมันเหนือกว่า 2.5 เจ้าบ้านเยอรมันนำจ่าฝูงของกลุ่มแข่งไป 4 ชนะ 3 เสมอ 1 ยังไม่แพ้ยิงไป 10 เสียไป 3 เก็บได้ 10 แต้ม ส่วนบอสเนียอยู่อันดับ 4 แข่งไป 4 ยังไม่ชนะใครเสมอ 1 แพ้ 3 ยิงได้ 3 เสียไป 9 เก็บได้ 1 แต้ม การเจอกันครั้งล่าสุดบอสเนียเปิดบ้านพ่ายเยอรมันไป 1-2 ส่วนผลงานเกมล่าสุดเยอรมันเปิดบ้านเฉือนเนเธอร์แลนด์ 1-0 ส่วนบอสเนียเกมล่าสุดเปิดบ้านแพ้ฮังการี 2-0 ส่วนเกมเยือนล่าสุดก็บุกไปเสมอกับฮังการีก่อนในเกมแรก 0-0 ตัวหลักของเยอรมันวันนี้ฟอเรนเวตยามามูเซล่าแซนาบี้และคลายฮาแวตส่วนบอสเนียมีตัวเก๋าอย่างเอเดนเชโกทำงานร่วมกับเออร์มินเดมิโลวิชโป่งเดียวมองว่าบอสเนียบุกถ้ำเสืออย่างเยอรมัน ซึ่งฟอร์มของทีมตัวเองก็แย่แบบสุดๆ 10 นัดของบอสเนียไม่ชนะเลยแพ้ไป 9 เสมอ 1 ส่วนเยอรมันถึงแม้ว่า 2 เกมหลังสุดพวกเขาจะชนะคู่ต่อสู้แบบกระท่อนกระแท่น แต่ยังไงแล้ววันนี้โอกาสที่เยอรมันจะเก็บ 3 แต้มมีมากกว่าเยอะ แต่ถ้าจะมองเรื่องของการข้ามกำแพงนั้น โป้งเดียวกลับมองว่าเยอรมันอาจจะต้องการ save energy ระมัดระวังความเข้มข้นอาจจะน้อยลง วันนี้น่าจะชนะได้แต่ไม่ยิงขาด โป้งเดียวคำนวณว่าเยอรมันจะชนะ 3-1 นะทุกคน คู่สุดท้ายเนเธอร์แลนด์เปิดบ้านเจอฮังการีคิกออฟตี 2:45 หมายการเปิดมาให้เจ้าบ้านเหนือกว่า 1.5 และปัจจุบันเจ้าบ้านเนเธอร์แลนด์อยู่อันดับ 2 ของกลุ่มแข่ง 4 ชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 1 ยิงไป 8 เสียไป 6 เก็บได้ 5 แต้ม ส่วนฮังการีตามมาเป็นอันดับ 3 มีแต้มเท่ากัน แข่ง 4 ชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 1 แต่ว่ายิงได้ 3 เสียไป 6 คู่นี้เจอกันครั้งล่าสุดฮังการีเปิดบ้านเสมอเนเธอร์แลนด์ไป 1-1 ส่วนเกมล่าสุดของเนเธอร์แลนด์บุกไปแพ้เยอรมัน 1-0 และเกมที่เฝ้าหลังล่าสุดเสมอเยอรมัน 2-2 ส่วนเกมล่าสุดของฮังการีบุกไปชนะบอสเนียได้ 2-0 ตัวหลักฮอลแลนด์วันนี้จัสตินไคเวิร์ดโจโชเซิร์กซีและโคดี้กักโป ส่วนฮังการีมีโซโบสไลโลนาซาลาวและบานาบาสวากาเป็นตัวความหวังโป้งเดียวมองว่าชื่อชั้นของเนเธอร์แลนด์ยังคงดูดีกว่าวันนี้ได้เฝ้ารัง ก็มีโอกาสที่จะชนะฮังการีแต่ด้วยผลงานของฮังการีเอง 3 นัดที่ผ่านมาไม่แพ้เสมอไป 2 และชนะไป 1 ก็เลยมองว่าเนเธอร์แลนด์น่าจะหืดจับโป้งเดียวคำนวณว่าเนเธอร์แลนด์จะเปิดบ้านเฉือนได้ 2-1 นะทุกคน แล้วท่านสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับทัศนะคู่อื่นๆได้ที่ MJM789 มีแอดนำหน้า